อันนี้เขาบอกว่าเห็ดเชอรี่ แต่เราไม่รู้หรอกหน้าตาเห็ดเชอรี่เป็นอย่างไร แต่เขาราดอะไรน้ำอะไรก็ไม่รู้ฟองๆ มาดูกันว่าอร่อยไหม ข้างล่างจะเป็นขนมปัง เห็ดเชอรี่มาดูกันอร่อยไหม ข้างล่างนี่จะเป็นขนมปัง มันเป็นแปลกๆ เป็น กลิ่นเหมือนบอกไม่ถูก อันนี้ไม่รู้ซอสอะไร ซอสมะเขือเทศหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันต้องกินกับขนมปังอันนี้ มาลองดู อันนี้คือขนมปัง ออกหวานๆนะ จะเป็นเม็กซิกัน อาหารเม็กซิกัน ซอสมันจะเป็นถั่ว มันจะออกเค็มนิดๆ ต้องกินคู่กับแผ่นอันเนี้ย อร่อย โอเค